เมื่อย่างเข้าสู่วัยทอง ปัญหาหนักใจของคุณผู้ชายจำนวนหนึ่งนั่นก็คือ อาการเซ็กซ์เสื่อม ประสิทธิภาพการทำงานของฮอร์โมนเพศลดลง ฟังดูอาจเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หลายครอบครัว หลายคู่รักก็เลิกรา หรือหย่าร้างลงกลางคัน เพราะกิจกรรมสะท้อนความรักที่มีต่อกันนี้ลดลง บางคู่ที่เข้าใจในรักก็ช่วยกันแสวงหาทางออก ด้วยการปรึกษาแพทย์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อระบบฮอร์โมนเพศ ไม่เครียด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคที่มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศ ก็ทำให้ปัญหานี้บรรเทาลงได้ ข่าวดีของคุณผู้ชายยุคนี้ก็คือว่า เซ็กซ์เสื่อมสามารถแก้ไขได้ ด้วยผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติหลากหลาย และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์นะคะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะรายการที่ว่าด้วยเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณแบบเข้มข้นทุกมิติเลยนะคะในทุกๆวันค่ะเราจะเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะมานั่งพูดคุยกับเราถึงที่สตูดิโอเลยทีเดียวค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก่อนอื่นที่เราจะไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องแอบถามคุณผู้ชมทางบ้านค่ะโดยเฉพาะคุณผู้ชายวัยทองนะคะว่าคุณยังเตะปี๊บดังอยู่หรือเปล่าตื่นตอนเช้ามาเนี่ยยังแข็งแรงเรี่ยวแรงยังดีหรือเปล่านะคะ เป็นไงคะถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องความฟิตปังของคุณผู้ชายค่ะและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะให้ความรู้กับเราเรื่องนี้นะคะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านนี้ค่ะนายแพทย์จักรพงศ์ไพบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอค่ะขออนุญาตถามค่ะคำว่าฟิตปังที่เราชอบพูดแซวกันเล่นเนี่ยค่ะมันมีนิยามหรือว่ามันมีอาการมีข้อบ่งชี้ยังไงบ้างไหมคะที่เรียกว่าฟิตปัง
จริงๆแล้วก็คือมีความแข็งแรงในทุกๆด้าน ฮะ
จิตใจร่างกายทุกสิ่งอย่าง
ใช่ฮะจริงๆแล้วคือแข็งแรงในทุกๆด้านแต่คนก็จะเพ่งเล็งว่ามีความแข็งแรงทางด้านการเพศ
ค่ะ
เท่านั้นเองฮะ
ค่ะคราวนี้คุณผู้ชายเนี่ยมันมีช่วงวัยไหมคุณหมอว่าแบบวัยนี้เท่านั้นแหละถึงจะฟิตปังหมดไปจากเนี้ยไม่มีทางแล้ว
ในผู้ชายพอเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะมีความทางเพศเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีวันหมดฮะ
มาเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคุณหมอโอ้ตายละ
ฮอร์โมนเพศชายก็ไม่ตกนะฮะ
เหรอคะ
จนตายไป
ความฟิตปังเกิดเพราะฮอร์โมนถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ฮะฮอร์โมนส่วนหนึ่ง
อืม
ฮอร์โมนเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวแล้วก็การออกกำลังกายแล้วก็ความสำคัญของระบบหลอดเลือดไหลเวียนของเลือด
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ฮอร์โมนเนี่ยค่ะคุณหมอมันมาตั้งแต่เกิดเลยไหมคะของคุณผู้ชาย
ฮอร์โมนสร้างจากอัณฑะ
อืม
ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสร้างจากอัณฑะความจริงมาจากต่อมหมวกไตสั่งให้อัณฑะสร้างเขาสร้างตอนวัยรุ่นฮะ
ค่ะ
จะเป็นมากตอนวัยรุ่นเขาจะมีมากขึ้นเรื่อยๆงั้นผู้ชายตอนเด็กๆรูปร่างก็ไม่แมนถูกไหมฮะเป็นตอนเป็นเด็กๆ5ขวบ6ขวบ7ขวบก็ยัง
อืม ผอมๆบางๆค่ะ
ฮะผอมๆหัวโตๆผอมๆบางๆหลังจากนั้นพอเขาจะมีกล้ามเนื้อขึ้นมาตอนวัยรุ่น
อืม
ใช่ไหมฮะเช่นตอนเรียนรด.ตอนอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละคือตอนนั้นที่มีฮอร์โมนเพศชายฮะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติของผู้ชายจะมีไปเรื่อยๆแล้วไม่มีวันหมดเหมือนผู้หญิงนะฮะ
ของผู้หญิงมันจะหมด
หมดเมื่ออยู่วัยหมดประจำเดือน
ค่ะ
นั่นคือว่ารังไข่หยุดสร้างหยุดทำงานรังไข่ก็ไม่ค่อยสร้างฮอร์โมนละเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะหมดเมื่อสัก50
อา ค่ะ
45 50
อืม
แต่ผู้ชายจะไม่หมดนะฮะ
ไปเรื่อยๆเลย
ไปได้เรื่อยๆ 70 80 90 100หนึ่งฮะ
โอ้ตายแล้วน่าอิจฉาเหลือเกิน
ฮะไปอิจฉาเขาเหรอฮะ
อิจฉาสิคุณหมอผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนหมดมันก็แก่ไงถ้าเกิดพูดอย่างนี้คือผู้ชายฮอร์โมนไม่หมดก็คือมันดูยังดูหนุ่มอยู่ตลอดหรือว่ายัง
อ๋อฮะ ฮะ เปล่าฮะแก่
แก่อะฮะ
แต่ว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยยังไม่หมดงั้นความสามารถทางการเพศก็ยังมีได้เรื่อยๆฮะถ้าเกิดสุขภาพด้านอื่นเขาแข็งแรงนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจึงมี หลายบ้านถึงเจ้าชู้กันได้เพราะว่าเป็นเรื่องอย่างนี้เอง
อ๋อเป็นเพราะฮอร์โมน
ไม่หมดฮะ
<chuckles> อ๋อค่ะคุณหมอถ้าอย่างนั้นมดถามต่อค่ะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดสุขภาพด้านอื่นเขาแข็งแรงเขาก็จะมีสุขภาพทางด้านการเพศเนี่ยแข็งแรงเพราะฉะนั้นปัจจัยอะไรคะที่จะทำให้
ฮะ ใช่ฮะ
พูดง่ายๆคุณหมอทำให้เซ็กเสื่อมอะมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ปัจจัยที่ทำให้เซ็กเสื่อมเนี่ยปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือ1เส้นเลือดฮะระบบหลอดเลือดที่ตีบลงไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้เซ็กเสื่อมได้มากที่สุดงั้นพอคนเราแก่ตัวลงเนี่ยมีแนวโน้มที่เส้นเลือดจะตีบทั้งตัวอยู่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจากความดันสูงบ้างไขมันในเลือดสูงบ้าง
อืม ค่ะ
ฮะสองคือปัจจัยที่สร้างฮอร์โมนเพศชายน้อยลงเนี่ยเขาพบว่าเกิดจากความอ้วนฮะ
อืม
เพราะว่าไขมันเนี่ยนะฮะไขมัน
คนอ้วนมักจะเซ็กเสื่อม
ฮะง่ายได้ง่ายกว่าเพราะว่าไขมันในพุงอะไรในเงี้ยฮะจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเลปตินนะฮะแล้วก็ไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชาย
อืม ค่ะ เลปติน อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยคนที่อ้วนก็จะ นั่นได้มากกว่างั้นถ้าเราออกกำลังกายทุกวันไม่ปล่อยให้อ้วนเนี่ยก็จะแข็งแรงไปตลอดนะฮะหัวใจสำคัญอยู่ที่การกินแล้วก็การออกกำลังกาย
ค่ะ อืม โรคอื่นๆล่ะคะคุณหมอแบบมันเป็นผลกระทบต่อโรคไหมคะ
ทุกอันเลยฮะคนเราจะอายุยืนจะแข็งแรงจะอะไรเนี่ยสุขภาพอยู่ที่การกินและการออกกำลังกาย
ค่ะ
เท่านั้นเลยนะฮะ
อืม ค่ะโรคอย่างเช่นโรคร้ายอื่นๆที่เราเป็นเนี่ยมันจะส่งผลให้ทำให้เราเซ็กเสื่อมไหมคุณหมอ
ส่งผลฮะโรคที่ทำให้เซ็กเสื่อมมากและคนไทยเป็นกันเยอะที่สุดคือเบาหวาน
อ้อ
ฮะแล้วก็ไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
ฮะ เพราะว่า2อันเนี้ยจะเส้นเลือดตีบได้เร็วฮะในอวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยมันจะแข็งตัวได้มันมีแกนเป็นฟองน้ำอยู่2 แท่ง
ค่ะ
แกนเนี้ยเวลาเลือดเข้าไปจะทำให้แข็งเวลาเลือดออกก็จะอ่อนตัวลง
ค่ะ
แล้วก็ คนที่เส้นเลือดตีบเนี่ยแกนนี้เวลาเลือดเข้าไปจะไม่ค่อยเข้า
อืม
ทำให้แข็งได้ช้าหรือไม่แข็งนะฮะ
อืม
ส่วนยาที่รักษาเช่นยาที่รู้จักในชื่อไวกราหรือยาอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะเปิดประตูว้าวให้เลือดเข้าไปได้เยอะ
ค่ะ อ๋
เลยทำให้แข็งตัวได้นานนี่คือ
อืม
ต่อเมื่อโดนเร้านะฮะ
ค่ะ
ยาจะทำให้เปิดประตูให้เลือดแข็งตัวได้นานหรือว่าอาหารเสริมอะไรก็ตามหรือยาอะไรก็ตามที่เคลมทางด้านนี้ต่างก็มีกลไกทางด้านนี้ทั้งนั้นคือให้เลือดไปเลี้ยงในอวัยวะเพศชายเนี่ยได้เยอะขึ้น
ค่ะ อืม
เท่านั้นเองฮะ
ค่ะคุณหมอคะท่านคุณผู้ชายที่บ้านเนี่ยสังเกตตัวเองได้อย่างไรคะว่าเริ่มมีอาการแบบเซ็กเสื่อมแล้ว
เขาสังเกตได้เลยฮะ
เขารู้ตัวเขาเองไม่ต้องไปยุ่งกับเขาใช่ไหม
เขารู้ตัวเขาเองเลยฮะไม่ต้องถามเขาเลยไม่ต้องบอกเขาด้วยฮะเราสิไม่รู้เขาน่ะรู้ฮะฮะ
<chuckles> เอาเหรอ คือ เอาเหรอ คือเขาจะมีความต้องการอยู่ไหมคุณหมอหรือว่า
ต้องการฮะ
ต้องการไม่น้อยลง
ไม่น้อยลงฮะ
แต่มันทำไม่ได้
แต่มันอ่อนลงมันทำไม่ได้ไม่สามารถจะแข็งตัวพอที่จะมีกิจกรรมทางเพศได้สมบูรณ์ นี่คือคำนิยามของคำว่าเซ็กเสื่อมในผู้ชายหรือว่า
อ๋อ
ED ซึ่งย่อมาจากคำว่า erectile dysfunction การแข็งตัวมีปัญหา ฮะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาเป็นหรือที่เรียกว่า impotence เนี่ยฮะอันเดียวกันฮะคือเขาต้องการฮะแต่ว่าความสามารถในการแข็งตัวของประเภทเขาเนี่ยไม่นานพอที่จะมีกิจกรรมได้ตามปกติฮะ
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอคะอันนี้คือในแง่ร่างกายแล้วถ้าในแง่จิตใจล่ะคะเกิดขึ้นได้ไหมเช่นเขาไม่มีความต้องการ
อ๋อเกิดได้ฮะเช่นว่า
อันนี้เรียกว่าเซ็กเสื่อมไหมคะ
ถ้าจิตใจไม่ต้องการทุกอย่างก็จะเสื่อมตามไปแน่นอนเลยฮะ
อ๋อ
จิตใจก็จะเกิดได้ว่าเขาไม่ต้องการเช่นว่าเขาเบื่อแล้ว หรือว่าเขา
ไม่ต้องการกับคนนี้แต่ต้องการกับคนอื่นเงี้ยเหรอคุณหมอนี่ไม่เรียกเซ็กเสื่อมนะ
ใช่ฮะ ก็คือเสื่อมมาคนหนึ่งคนหนึ่ง
เอาเหรอ
ฮะเพราะเขาเบื่อแล้วเพราะจริงๆแล้วในธรรมชาติเราก็เบื่อ ได้จริงไหมฮะในทุกๆอย่างเราเบื่อได้จริงไหมฮะ
เอาเหรออ๋อ ค่ะ
ดังนั้นเขาเบื่อแล้วก็มีหรือไม่ก็ นี่คือสิ่งที่เจอบ่อยนะฮะแล้วก็เขาไม่สบาย ไม่สบายบางอย่างเขาจะหมดความต้องการไปนะฮะเช่น
อืม อืมมีความทุกข์เรื่องอื่นอยู่อย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ทุกข์ฮะมันไม่สบายมันหมดไปเอง
อ๋อ
อย่างเช่นว่าเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นไขมันในเลือดสูงที่บอกหรือว่าเป็นโรคตับโรคไตอะไรเงี้ยมันก็จะลดลงไปเองเลยฮะ
จะไม่ต้องการไปเอง
ใช่ฮะบางคนนะฮะในบางคน
ความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวใช่ไหมคุณหมอ
ในความเครียดจะทำให้ลดความต้องการไหมเหรอฮะความเครียดเนี่ย มักไม่ลดความต้องการแต่ความเครียดมีผลทำให้ไม่ค่อยแข็งตัวได้
อ
ฮะ
ื
ไม่ค่อยลดนะฮะ
มค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนที่เขาตั้งใจปฏิบัติธรรม
อืม
เขาจะข่มใจจนเสื่อมไปเองฮะเช่นว่า
หายไปเอง อืม
เขาก็หัดมองให้เป็นศพมองให้เห็นหน้าเน่า หรือว่าเวลามองคนก็
มองเมียเป็นศพอย่างเงี้ยเหรอ
มองเห็นหน้าคนนึกเป็นโครงกระดูกอย่างเดียวเลย
อ
อย่างเงี้ยฮะเป็นกรรมืฐานของเขา
ม
พอเขาทำมากๆเนี่ยก็จะตัดกิเลสของเขาไปเองพอเป็นอริยะบุคคลระดับหนึ่งก็จะหมดไปเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
คุณหมอคะคราวนี้ต้องถามในแง่ของผลกระทบด้านจิตใจค่ะ
ฮะ
ไออาการเซ็กเสื่อมเนี่ยหรือว่ามีปัญหาเรื่องเพศเนี่ยนะคะ
ฮะ ฮะ
มันมีผลกระทบทางด้านจิตใจของคุณผู้ชายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคือบางทีมดเห็นข่าวเยอะมากเลยว่ามันก็ยังมีคนไปซื้อยาพวกนี้มาโดบมาอะไรคือมันเป็นเรื่องระดับชาติเลยไหมคะคุณหมอ
ก็เป็นเรื่องที่คนผู้ชายให้ความสนใจ มากน้อยแค่ไหนขึ้นกับคนคนนั้นเองแล้วก็ภรรยาของเขาขึ้นกับคู่ของเขา
ค่ะ ค่ะ
งั้นบางคนก็มีความกระทบมากบางคนก็น้อยเป็นคู่ๆไปฮะ
อืม ค่ะแล้วแต่คนมากกว่า
แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ครองของเขาด้วย
อันนี้มันเกิดถ้าเกิดสมมุติว่ามันไปกระทบต่อปัญหาครอบครัวมันก็คือจะกระทบมากอย่างนี้ถูกไหมคะคุณหมอ
ส่วนมากแล้วเนี่ย ก็มันแค่ทำไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ปัญหาครอบครัวก็คือถ้าเกิดยอมรับว่าทำไม่ได้ดั่งใจแก่แล้วก็แก่ๆกันไปก็โอเคครับ
<chuckles> ค่ะ
ส่วนมากปัญหาครอบครัวจะมีว่าทำไม่ได้ดั่งใจกับคนนี้เท่านั้น
อ๋อเบื่อคนนี
คือเบื่อ แต่กับคนอื่นน่ะดีเชียว้อย่างเงี้ยฮะปัญหาก็จะว่าไปหา บ้านใหม่
อืม
เจ้าชู้ไปเที่ยว
มันก็กลายเป็น
ปัญหาครอบครัวคืออันนี้มากกว่า
อืม
คือมันครอบครัวแตกตรงที่ว่าเขามีภรรยาน้อยอะฮะ
อืม
นี่คือปัญหาของครอบครัวที่แท้จริงของเรื่องนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็บางทีผู้ชายมีไม่เท่าไหร่ผู้หญิงก็มีเหมือนกัน เพราะว่าผู้ชายให้ความสุขกับเขาไม่ได้เขาก็มีบางที
อืม
ผู้ชายอายุมากกว่าผู้หญิงหลายปีนะฮะเช่นอายุมากกว่าผู้หญิง10ปี15ปีเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกๆก็จะดีอยู่พอผู้หญิงอายุมากสักเกือบจะ40ยังสวยอยู่เลยผู้ชาย 60 70ไปแล้วไม่ได้เรื่องแล้ว
ค่ะ
ผู้หญิงไปมีใหม่ก็มี
อืม
คือยุคนี้เป็นยุคที่ว่าลำบากเรื่องนี้เยอะฮะ
ค่ะคุณหมอคะมันมีวิธีการฟื้นฟูไหมคะหรือว่าวิธีการที่มันจะทำให้มันดีขึ้นหรือบรรเทา
มีฮะ
ค่ะ
มันมีวิธีการฟื้นฟูทุกอย่างเลยตั้งแต่ว่าหาสาเหตุที่เป็นนะฮะหาสาเหตุแก้พยายามแก้โรคที่เป็นเช่นเบาหวานคุมน้ำตาลให้ดีอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
หรือว่า ส่วนมากเกิดจากยาก็มีนะฮะ
หมายถึงว่ายาอื่นๆที่เราทาน
ยาที่เขาทาน ใช่ฮะอย่างเช่นว่าโอ้ยาอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยเช่นยาลดความดันเยอะแยะเลย
อ้าวเหรออืม
ฮะบางคนบางตัวและบางคนจะเป็นแล้วก็ยาลดไขมันในเลือด
ค่ะ อืม
ยานอนหลับยาแก้แพ้ยาลดกรดในกระเพาะ
อ้อ อ้อ
พวกนี้เรากินบางทีก็กินเป็นประจำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นยาพวกนี้บางตัวและบางคนก่อให้เกิดเซ็กเสื่อมได้
ใช่ค่ะ อื
ในบางตัวกับบางคนฮะ
ม ค่ะ ค่ะคราวนี้วิธีการฟื้นฟูคือถ้าเกิดคุณหมอจะให้แนวทาง
แก้สาเหตุหนึ่งแก้สาเหตุ
ค่ะ หนึ่งแก้สาเหตุ
ใช่ฮะสองก็ไปรักษาด้วยคุณหมอนะฮะ
อืม
ส่วนมากบางคนก็ไปหาอาหารเสริมกิน <coughs> บางทีก็ได้ผลบางทีก็ไม่ได้ผลไม่ได้ผลก็
อ๋อ ออกกำลังกายได้ไหมคุณหมอ
ออกกำลังกายนี่สำคัญมากการปฏิบัติตัวนี่อย่างนี้เลยฮะเราจะต้องงดการลดพุงให้ได้ครับ
อืม
แล้วก็ให้ออกกำลังกายทุกวันเลยนะฮะ
อืม
วันละประมาณ45นาที
อืม
อันนี้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้คำอธิบายเอาไว้เราไปหาอ่านได้ตามเว็บเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะวิ่งหรือจะยกน้ำหนักหรือจะอะไรก็ได้
ค่ะ
ให้ได้วันละ45นาทีและทางด้านนี้จะแข็งแรงขึ้นแบบทันตาเห็นเลยฮะ
อืมค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีแผนกดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยถูกไหมคะ
ใช่ฮะโรงพยาบาลใหญ่ๆก็จะมีฮะ
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูแลหรือว่ารักษาได้โดยที่ไม่ต้องอายถูกไหมคุณหมอ
ใช่ฮะเขาจะมีคล้ายๆว่า เป็น เขาก็จะมีในส่วนมากก็จะปรึกษาทางศัลยศาสตร์ปัสสาวะ
อืม
คุณหมอยูโรนะฮะหรือไม่ก็เป็นคลินิกผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
ซึ่งจะแบ่งเป็นชายกับหญิง
ค่ะเรื่องเซ็กซ์เนี่ยมันดูเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอให้ข้อแนะนำระหว่างสามีภรรยาว่าถ้าเกิดปัญหาเรื่องนี้ควรจะดูแลหรือว่าควรจะปฏิบัติตัวต่อกันอย่างไรอะคะ
ก็ถ้าเรามีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเราต้องหาคุณหมอฮะ
ค่ะ
คุณหมอก็จะไล่หาสาเหตุให้เราเพราะว่าถ้ามีสาเหตุแก้สาเหตุดีที่สุดถูกไหมฮะ
อืม
เช่นว่าจากยาเปลี่ยนยาอย่างเงี้ยฮะจากเบาหวานจากความดันจากไขมันหรือจากอะไรคุณหมอจะหาสาเหตุให้เราละเอียดแล้วก็
ค่ะ
ถ้าคุณหมอก็จะให้การรักษา
ค่ะ
การรักษาก็มีทั้งยากินเช่นยาที่เรารู้จักอย่างไวกร้าอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งยากินมีทั้งยาทา แล้วมียาฉีด
อืม
ฉีดเข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะ ฮะ
ฉีดทุกวันอย่างเงี้ยเหรอคุณหมอ
ฉีดก่อนใช้งาน
ฮะ
ฮะเขาก็จะมียากินยาทา
ฉีดเองได้เลยเหรอ
ฮะ
เหรอ
คิดอาจจะว่าดูน่ากลัวใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดฉีดแล้วมัน
น่ากลัวสิคุณหมออยู่ดีเลย
work ก็ไม่น่ากลัวละ
อ๋อคราวนี้ฉีดตลอดติดเข็มเลยคราวนี้
ใช่ใช่ ถ้าฉีดแล้วมัน work จริงไหมฮะ
อ๋อ
มีทั้งยากินยาทาและยาฉีดถ้าไม่ work คุณหมอมีผ่าตัดด้วยฮะ
อ
ผ่าตัดใส่แกืนอ่อนๆเข้าไป
ม โอ้นี่แปลว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เรื่องใหญ่
เออ
งั้นคุณหมอสามารถจะแก้สิ่งเหล่านี้ได้ถ้าเรา concern ถ้าเรามีแค่ว่ากังวลเรื่องนี้มากคุณหมอก็จะช่วยให้เราได้
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอที่ผ่าตัดนี่ก็เป็นคุณหมอศัลยกรรมปัสสาวะ
ค่ะคุณหมอคะคุณผู้ชายเขาอายกันไหมคะเวลาไปหาหมอเรื่องนี้
ฮะ ไม่อายหรอกฮะ
อืม
ผมมีคนไข้มาปรึกษาเยอะแยะเขาไม่อายเพราะเราเป็นผู้ชาย
อืม อืม
คือถ้าเพศตรงกันจะไม่อาย
ค่ะ
เหมือนผู้หญิงถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหมอผู้หญิงก็ไม่อายเหมือนกันจริงไหมฮะแต่ถ้าปรึกษาเพศสลับกันจะอาย
ใช่ค่ะ อืมค่ะคุณหมอคะ
ฮะ
sex toy ควรใช้ไหมคะในมุมที่ว่าเอ๊ะคู่ฉันเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยฉันไปซื้อตามร้านขายมาเลยมาทำให้เขาดี ขึ้น
Sex toy มันเป็นของเล่นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ของเล่นก็คือของเล่นไม่ใช่ของรักษา
อืม
งั้นของเล่นรักษาไม่ได้เอาไว้เล่น
อืมเอาไว้เล่น
ใช่
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาต้องคิดว่าแนะนำไปหาคุณหมอน่าจะดีกว่า
มีปัญหาของเล่นแก้ไม่ได้
ค่ะ
ต้องใช้ของจริง
ค่ะ
ฮะ
สุดท้ายค่ะจะให้คุณหมอแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าฝากไว้ค่ะว่าวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นก่อนเนี่ย
ฮะ
ทำตัวปฏิบัติตัวอย่างไรได้บ้าง
อ๋อเราต้องกินของเราต้องคุมอาหารฮะเพราะว่าคนแนวโน้มทุกวันนี้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะฮะถ้าเผลอคนที่ผอมเป็นคนโชคดีเพราะทุกวันนี้อาหารอร่อยและพลังงานสูงแค่น้ำหวานแก้วเดียวเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อาจจะเหมือนกับกินข้าวจานหนึ่งแล้ว
โอ้โฮ
งั้นบางคนกินน้ำหวานหลายแก้วก็เหมือนกินข้าวเกินก็จะอ้วนฮะ
หลายจานค่ะ
การอ้วนการไม่ออกกำลังกายเป็นสาเหตุใหญ่ของเซ็กเสื่อม ในผู้ชายฮะ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้น1ให้ดูแลเรื่องอาหารการกิน
ใช่ฮะ
ค่ะ2ดูแลสุขภาพตัวเองเช่นอย่างที่คุณหมอว่าไปคือออกกำลังกาย
ใช่ฮะ
ค่ะมีข้ออื่นอีกไหมคะคุณหมอ
นอกนั้นคือความป่วยฮะความเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งมันจะมาเป็นธรรมชาติของเราเรามีความป่วยเป็นธรรมดาเช่นบางคนเป็นเบาหวานเป็นไขมันสูงความดันโลหิตสูงก็ต้องรักษาด้วยยาไป
อืม ค่ะ ค่ะ
และถ้าเกิดยาบางตัวทำให้เซ็กเสื่อมคุณหมอก็จะเปลี่ยนยาตัวใหม่ให้
อืม
นั่นเองฮะ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ถ้าเกิดมีปัญหานะคะแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอดีกว่าอย่าไปซื้อตามยาตามมดเห็นเขาขายกันเต็มเลยอะ
ฮะ อ๋อความไม่รู้ทำให้เกิดความทุกข์และสิ้นเปลืองไปตลอดกาลนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความรู้รู้ที่ตรงแก้ที่ตรงจึงจะได้ผลฮะ
ยาพวกตามเว็บไซต์อะไรยังไม่เอา อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกว่าไปปรึกษาแพทย์ที่เหมาะสมและเฉพาะทางดีกว่าตามโรงพยาบาลใหญ่ๆมีตามที่คุณหมอบอก
ใช่ครับใช่ครับเขามีฮะครับ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอตั้มค่ะนายแพทย์จักรพงศ์ไพบูลย์ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ